สวัสดีค่ะเซลล์เดือน Honda นะคะ วันนี้เดือนจะพามา ชมรถ Honda Jazz นะคะ รุ่น V สีขาวค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคันนี้มีการติดตั้งอุปกรณ์อะไรให้บ้างนะคะ วันนี้ในการรีวิวต้องขออนุญาตคุณจอยนะคะ ในการรีวิวรถคันนี้ให้ชมกัน สำหรับรถยนต์ Honda Jazz คันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณลูกค้านะคะที่รอมาด้วยกัน คันนี้ก็รอมาประมาณ 3 เดือนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าคันนี้มีการติดตั้งอุปกรณ์อะไรบ้างค่ะ ไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะ ก็จะมีการติดตั้งในส่วนของสเกิร์ตนะคะ สเกิร์ตรอบคัน อันนี้ก็จะเป็นสเกิร์ตด้านหน้าค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นด้านข้างนะคะ สำหรับฟิล์มนะคะ ฟิล์มก็จะติดเป็นฟิล์ม 3M PV Nano ให้นะคะ จะเป็นฟิล์ม 3M เกรดเซรามิกนะคะ รอบคันจะอยู่ที่ 60% ค่ะ บานหน้าจะอยู่ที่ 40% นะคะ ในส่วนของสปอยเลอร์นะคะ ก็มีการแถมให้เหมือนกัน แต่ว่า ของไม่มีนะคะ เดินขออนุญาตค้างไว้ก่อน แล้วก็เสาอากาศก็แถมเป็นเสาอากาศแบบครีบฉลามให้ค่ะ ของหมดเหมือนกัน ขออนุญาตค้างไว้ก่อนนะคะ เซ็นเซอร์ถอยหลังให้ 2 จุดค่ะ รถนะคะก็จะทำการเคลือบสี แล้วก็พ่นกันสนิมให้แล้วเรียบร้อยค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูห้องสัมภาระท้ายกันบ้างค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องสัมภาระท้ายค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรายการของแถมต่างๆนะคะ ที่ แถมเพิ่มให้ ส่วนยางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงนะคะ จะอยู่ใต้ตรงนี้ ถาดสัมภาระท้ายก็ขออนุญาตค้างไว้ก่อนนะคะ ช่วงนี้นะคะแจ๊ส ไม่มีรถ ไม่มีรถในสต็อกค่ะ ก็เลยไม่ได้สต็อกในส่วนของ อุปกรณ์ตกแต่งไว้ค่ะ แต่ว่าเราก็สามารถเข้ามาติดตั้งเพิ่มเติมได้นะคะ เวลาของมา โอเคค่ะ เราดูภายนอกรอบคันกันแล้ว เดี๋ยวเดือนจะพาไปดูในส่วนของภายในกันบ้างนะคะ ว่าภายในมีการติดตั้งอุปกรณ์อะไรบ้างค่ะ เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของภายในนะคะ ภายในก็จะมีการติดตั้งในส่วนของเบาะหนังนะคะ เพิ่มเติม เบาะหนัง จะเป็นสีดำนะคะ เบาะหนังตัวนี้ที่ติดตั้งจะเป็นเบอร์ 204 ค่ะ ติดตั้งเพิ่มเติมในส่วนของไฟส่องสว่างเท้าด้วยนะคะ ก็จะเป็นแสงสีฟ้าแบบนี้เลย มองเห็นกันไหมคะ เดี๋ยวเดินจะพาไปดูอีกฝั่งหนึ่ง ก็จะเป็นไฟแสงสีฟ้าแบบนี้เลยค่ะ นี่ก็จะเป็นภายในรถ เครื่องเสียง แอร์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของหน้ามาตรวัดค่ะ ในส่วนของกล้องเดินก็จะแถมให้เป็นกล้องโมดูโลนะคะ จะเป็นกล้องของแท้ของ Honda เลย อันนี้ก็จะเป็นห้องโดยสารด้านหน้าค่ะ เดี๋ยวเดินพามาดูห้องโดยสาร ด้านหลังกันบ้าง อันนี้ก็จะเป็นห้องโดยสารด้านหลังค่ะ สำหรับ ห้องโดยสารด้านหลังนะคะ ก็สามารถพับเบาะได้ โอเคค่ะ โอเคค่ะสำหรับ คันที่ รีวิววันนี้ก็จะเป็น JAZZ รุ่น V นะคะ สีขาว วันนี้นะคะ เดือนก็พาเดินดูรอบคันแล้วก็พาดูกันแล้วนะคะ ว่ารถคันนี้มีการติดตั้งอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติม บ้างนะคะ ถ้า ลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจอยากเข้ามาชมรถ สามารถเข้ามาชมรถนะคะ ได้ที่โชว์รูม ฮอนด้าอุบลของเราทั้งสาขาในเมือง แล้วก็สาขาห้วยคุ้มเลย หรือถ้าอยากได้ข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติมนะคะ สามารถแอดไลน์มาสอบถามข้อมูลกับเดือนได้เลย เดี๋ยวเดือนส่งข้อมูลให้ทางไลน์นะคะสำหรับวันนี้เดือนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ก่อนจากกันไปนะคะ เดือนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เดือนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ